สวัสดีครับ มาพบกับความงามความสวยของไฟ Ambient Light กันอีกสักคันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ฮอตฮิตมากสำหรับสำนักเรานะครับ ลูกค้าก็จะนิยมแวะเวียนกันมาจัดคิวทำกันอย่างต่อเนื่อง คันนี้ทำใน Almera สองพันยี่สิบ ครับ สวยงามดูสบายตา ดูเย็นตาดูมีความอโรมาครับ แล้วก็ คันนี้นะครับจะมีติดเพิ่มเติมไปที่ตัวคอนโซลหน้านะครับ ปกติจะติดอยู่เส้นเดียวข้างล่าง แต่ลูกค้าให้ติดเพิ่มเติมไปด้านบนด้วย ก็คือวิ่งรอบกรอบของส่วนตรงหนังสีแดงไปเลย แต่ปกติจะไม่ได้ติดรอบขนาดนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าเขาชอบแล้วก็ให้เราติดตั้งเพิ่มซื้อเพิ่มเติมเข้าไป ก็สวยไปอีกแบบครับ สวยเลยล่ะครับ การใช้งานนะครับ ก็ใช้งานผ่านแอปบนมือถือนะครับ ปรับแสงเพิ่มแสงลดแสง ทำได้ตามใจลูกค้าครับ มีติดตั้งไว้กับรถที่บ้านสักคัน รับรองว่าการเดินทางจะมีความสุขขึ้นอีกเยอะครับ มันจะรู้สึกผ่อนคลายสบายสบายรถติดรถเติดก็ทำให้เราไม่เครียดครับ แสงสีมันช่วยบรรเทาความไม่สบายใจได้ในระดับหนึ่ง ดูมองแล้วมันเพลินๆ ลืมเรื่องเครียดๆไปได้ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานสวยๆนะครับสำหรับไฟ Ambient Light ที่เราติดตั้งให้ใน Almera Turbo คันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆของเจ๋งๆจากสำนักเรานะครับ และฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ